สวัสดีค่ะ ร้าน Queen Flower นะคะ วันนี้นะคะมีสินค้ามาภูมิใจเสนอเลยค่ะ ช่อกุหลาบชมพูหวานหวานนะคะ อันนี้เป็นช่อแต่งงานนะคะ ของคุณท็อปกับคุณแอมนะคะ ขอมีความสุขมากๆนะคะ เชิญได้นะคะ 0832290386 สั่งจองกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นงาน รับปริญญาคอนเสิร์ตแต่งงาน ทุกๆพิธี วันพิเศษของคุณนึกถึงเรานะคะ ร้าน Queen Flower เข้าไปดูแบบได้นะคะ พิมพ์คำว่า ช่อรับปริญญานะคะ ร้าน Queen Flower ก็จะพบกับช่อ ตัวอย่างหลากหลายให้คุณเลือก แล้วพบกันนะคะ 0832290386 สั่งได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ